ลงทะเบียนรอบเก็บตกมาแน่ครับผม เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลยนะครับ พื้นที่ว่างเกือบ 2 ล้านสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
จากข้อมูลนะครับณวันที่ 3 มกราคม 2564 นะครับผม มีผู้ใช้สิทธิ์นะครับตามโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 นะครับผมจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ 5 ล้านสิทธิ์นะครับผมตอนนี้นะมีผู้ใช้สิทธิ์ไปแล้ว 2,513,471 คนนะครับผมมียอดใช้จ่ายนะครับสะสมอยู่ที่ 1,073.6 ล้านบาทนะครับผม มีผู้ใช้สิทธิ์นะครับตอนนี้เพียง2ล้าน5นิดๆเองนะครับผมนั่นหมายความว่าอะไรครับผม นั่นหมายความว่ายังมีผู้คนอีกจำนวน2ล้านกว่าๆเนี่ยเกือบ2ล้าน5เนี่ยยังไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์เลยนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคนอีก2ล้านกว่าคนยังไม่เริ่มใช้สิทธิ์ก่อนวันที่14มกราคมนี้ สิทธิ์2ล้านกว่านี้ จะว่างนะครับผม ถ้าหากเลยวันที่14มกราไปแล้วนะครับผู้ที่มีสิทธิ์อีก2ล้านกว่าเนี่ยยังไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์ก่อนวันที่14นะครับ รัฐนะครับผมก็จะสรุปยอดนะครับแล้วก็จะนำยอดสิทธิ์ที่ว่างนะครับผมไปเปิดให้ลงทะเบียนในรอบเก็บตกในส่วนของเฟสที่2นั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือข่าวดีนะครับผมสำหรับผู้ที่รอลงทะเบียนในรอบเก็บตกของเฟสที่2นะครับผม แน่นอนครับต้องมีรอบเก็บตกในรอบที่2อย่างแน่นอน ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารไว้เลยนะครับผมซึ่งการคาดการณ์เบื้องต้นนะครับผม สำหรับการลงทะเบียนรอบเก็บตกสำหรับเฟสที่2นะคาดว่านะครับผมจะเริ่มนะครับประมาณกลางๆเดือนมกรานะครับหรือไม่ก็ช่วงปลายๆเดือนมกราคมนี้นะครับผมเพราะว่าเราต้องรอตัดยอดนะครับผู้ที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ก่อนวันที่14เนี่ย หลังวันที่14มาแล้วนะครับผมรัฐเขาก็จะตัดยอดเสร็จแล้วเขาก็จะสรุปรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในรอบเก็บตกต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามข่าวสารไว้อย่างใกล้ชิดนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับช่อง STEEL Play Channel ไว้ด้วยนะครับผมหรือหากมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับฝากชมคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ